ให้ยืม <laughs> จริง
มีข้อจำกัด
มีสิ มีจริง
คิดดอกไหมคะ
ไม่แล้วไม่เคยคิดเอาคืนเลยนะไม่เคยคิดจะได้คืนเลยนะ จริงจะให้จริง ฮะ เป็นอย่างนั้นจริงๆหลวงตาเนี่ย ฮะ ไม่เคยคิดเสียดายเลย ทุกวันนี้ก็ยังมีนิสัยนั้นอยู่เห็นไหมอุปนิสัยปัจจโยเรื่องที่คนอื่นทำได้ยากเนี่ยหลวงตาทำง่ายมาก ฮะ
มันก็ทุกข์ใจนะหลวงตาคือบางทีเราอยากจะให้แต่ว่าเราไม่มีจะให้อย่างนี้ ทำไงล่ะหลวงตา คนนั้นก็ขอคนนี้ก็ขอแต่ไม่มีจะให้อย่างเงี้ย
ก็ไม่ให้ไงมันไม่มีจะให้อะไรหรอกก็อภัยทานบอกไม่มี นี่ก็คือการให้อย่างหนึ่งนะ จริงไหมเหมือนแม่ชีเจิ้นถามหลวงตาว่าคนมาขอหลวงตาเนี่ยหลวงตาคิดยังไงแต่ละวันน่ะ ไม่ได้คิดอะไรไม่มีก็ไม่ให้ มีก็ให้ จะไปคิดอะไร นะเนี่ยกับพระสิ้นคิดไง ก็แบบนี้อยู่อย่างเงี้ย
มันก็รู้สึกเสียใจเศร้าใจเหมือนกันครับหลวงตาว่าเราช่วยเขาไม่ได้เราสงเคราะห์เขาไม่ได้เขาหวังพึ่งเราอะไรเงี้ยหวังให้เราช่วย
ก็เรื่องของท่านตรง ก็จะ ใช่ท่านก็ผูกคอตายที่งั้นนะ ถ้าโง่ขนาดนั้นนะ ก็ช่วยไม่ได้ไง นะจริงไหม จะทำยังไงอ่ะ จริงไหม เราช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้ตามศักยภาพของเราที่เรามี นะเราแค่ทำหน้าที่ของเราในตัวนี้ แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเชื่อไหม อย่างน้อยเนี่ย นั่งอยู่วันหนึ่งหลวงตาไม่ต่ำกว่าแสนกว่าบาท ต่อวันนะ อยู่วัดนะ นอกวัดก็เหมือนกัน ฮะ นี่มาเนี่ยไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะ ไม่รู้จะมีค่าน้ำมันรถกลับเปล่าเนี่ย ฮะ จริงๆฮะ เช้ามาเนี่ยกูว่า200,000 กว่าแล้วมั้ง เนี่ยตั้งแต่เช้ามาเนี่ย
ให้อาหารช้างไปแล้ว
เห็นไหม ก็มันอยากให้อ่ะมีก็ให้อ่ะ ทำไงอ่ะเราก็ไม่ได้เดือดร้อนนะหมดก็หมดไปนะ เนี่ยเขาเอามาให้ไว้เนี่ยกูก็แจกหมดเหมือนกันอ่ะ เฮ้ยหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าจะให้พระธีระก็ไม่เหลือแล้ว จริง ผมเนี่ย ให้หมด นั่งอยู่วัดเนี่ยแต่ละวันเนี่ยไปนั่งดูได้เลย ไม่ตามแล้วแสนเนี่ยขึ้นทั้งแม่แสนขึ้นทั้งหมดวันต่อวันเนี่ย เขาเอามาให้มาถวายเดี๋ยวนี้ออกเดี๋ยวนี้ นะ แล้วยังติดค้างไว้เยอะมาก กองเท่าภูเขานี่มั้ง ไอ้ที่เขาส่งเอกสารมาขอเนี่ย ฮะเนี่ยวันที่18มีกุมภาเนี่ย8 คันน่ะรถ รู้ไหม ที่จะ ขนาดไม่มีหาซื้อเนี่ยกำลังซื้อได้กี่คันแล้วไม่รู้เนี่ย8 คันน่ะที่จะมอบให้เด็กนักเรียนเนี่ยทำเป็นรถสองแถวให้นักเรียนเนี่ยกำลังหาเงินซื้ออยู่เนี่ยได้กี่คันแล้วไม่รู้
ครับนมัสการหลวงตาหลวงตาเคยได้กรุณา
นะ
ให้ข้อคิดว่าทานจะบริสุทธิ์ได้จะเกิดจากการ บริสุทธิ์สามฝ่ายคือผู้รับผู้ให้และก็ ทรัพย์ที่ได้มานั้นบริสุทธิ์ ทีนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจบางคนที่ได้ทรัพย์มาอาจจะได้มามัวมัวมองมองเทาเทาอย่างนี้จะมีผลเป็นยังไงครับ
ไม่มีผลกับหลวงตาดำก็เอา จะว่าจะเทาเลย
สำหรับคนให้ครับ
ใช่
ถ้าคนให้หลวงตาครับ
ให้มาเลยให้หลวงตาเนี่ยบริสุทธิ์หมด เพราะหลวงตาไม่มีเจตนาอย่างอื่นอานิสงส์จะมาก เพราะหลวงตาไม่เจตนาที่จะเอาทรัพย์ตัวนั้นมาทำ อย่างอื่นมิแต่จะเอามาทำประโยชน์ เห็นไหม เนี่ยตอนเนี้ยหลวงตากำลังหาเงินซื้อรถอยู่เนี่ยได้8 คันนะวันที่18เนี่ย นะเห็นไหม ไม่ใช่นะไม่ใช่น้อยๆนะเห็นไหม สำหรับ คน ที่ว่าจะเอาเงินสีเทาสีอะไรมาถวายนะรับหมด ก็เปรียบเหมือนกับ เขาฆ่าไก่มาให้เรากินนี่แหละ บาปไหมล่ะ
ครับ
เราไม่ได้ยินดีเราไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งการ
ใช่ ฮะคนเอาเงินมาถวายเราจะถามก่อนไหมเมื่อมึงโกงเข้ามาเปล่า ฮะ เราก็ไม่ได้ถามเพราะเงินมันบริสุทธิ์อยู่แล้วสำหรับเรา
ครับ
รู้ไหม ฮะ คนอื่นจะไม่บริสุทธิ์ก็เรื่องของเขาแต่สำหรับเราเนี่ยบริสุทธิ์อยู่แล้ว นะ จริงไหม พอถึงมือหลวงตาเนี่ยบริสุทธิ์หมดแหละ
เรื่องบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นี่ถึง บิ๊กโจ๊กก็หลุดจากตำแหน่งเลยนะหลวงตา
โอ้ไปโน่นอีกแล้วกู นี่วันที่28เขายิ่งนิมนต์กูเข้าคุกอยู่นะเนี่ย ที่กาฬสินธุ์นะ เนี่ย บางทีเนี่ยการทานแบบหลวงตาเนี่ยเป็นทานเพื่ออนุเคราะห์ไม่ได้หวังผลอย่างอื่น
ครับ
ทำประโยชน์ก็คืออนุเคราะห์ต่อโลก นะไม่ได้หวังมาสร้างบารมี หลวงตาเนี่ยไม่สร้างบารมีแล้วนะ ไม่สร้างแล้วแต่ทรัพย์ที่หลวงตาได้มาเนี่ยจะเอามาอนุเคราะห์โลกแค่นั้นคืนสู่โลกแค่นั้น
ครับ
นะมันก็เลยบริสุทธิ์ นะ เพราะว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยทำยังไงจะเอาคืนสู่โลก ให้หมดอนุเคราะห์โลกทั้งหมด นะ เพราะฉะนั้นวันที่18เนี่ยหลวงตา กำลังหารถ เพื่อจะทำเป็นรถสองแถวแล้วก็มอบให้เด็กนักเรียนที่ยากจน ถิ่นทุรกันดารและก็เป็นรถกู้ภัยอีกคันหนึ่งเสี่ยไอเป็นคนจัดทำให้ นะ แล้วก็รถเก๋ง อีก2 คันเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ ปราบยาเสพติด คือทำไมถึงใช้รถได้พังไวขนาดนั้นคือเวลาไล่ล่ากันเนี่ยบางทีต้องเอารถไปขวางชนกันอย่างเงี้ย นะเข้าใจไหม เขาไปขอทำหนังสือทำเรื่องมาขอหลวงตา รถเขาไม่ต้องใช้รถดีหรอกรถมีออสเนี่ยสอง คือรถเก๋งอะพวกเนี้ยพวกตำรวจปราบปรามยาเสพติดซึ่งอันตรายมาก และ เสื้อกันกระสุนก็ไม่มีซึ่งตัวหนึ่งก็สูง20,000นะ หมื่นกว่าบาท20,000หลวงตาก็จัดซื้อให้เฉพาะชุดที่เมืองอุบลก็ประมาณ12 ตัว 240,000นะเห็นไหม นี่กำลังจัดรถเนี่ย รถเก๋งให้อีก2 คัน นะเพื่อคือพังยับอ่ะ เข้าใจไหมเนี่ยการทำงานเนี่ยมันอย่างเงี้ยหลวงตาก็เห็นว่า
หลวงตาทานทั้งหมดเนี่ยเป็นโลกานุกัมปายะจริงๆนะครับเพื่อบรรลุชาวโลกจริงๆ
ใช่ใช่ใช่เพื่อหน้าที่ของเขา
ครับ
เสื้อเกราะเนี่ยหลวงตาว่าถ้าทำหลวงตาซื้อให้แล้ว นะ อย่างปีหนึ่งเนี่ยก็ทำทานทั้งหมดนะ เห็นไหม แต่ทีนี้ไอ้รถที่จะใช้นักเรียนเนี่ยรถนักเรียนน่ะถิ่นทุรกันดารบางทีต้องใช้โฟวินอ่ะ เพราะว่าทางอ่ะมัน หน้าฝนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ก็เลยต้องมีโฟวินเข้าไป ใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อเพื่อจะขนเด็กนักเรียน เห็นไหม ถึงว่าต้องซื้อเนี่ยเดือนกุมภาเนี่ย8 คัน รวมทั้งหมดเห็นไหมเนี่ยยังไม่มีตังค์เลยเนี่ยซื้อได้กี่คันแล้วไม่รู้ นะให้เสียไอออกไปก่อนแล้วเนี่ย ถึงเป็นหนี้เสียไออยู่รวมๆกันแล้วเนี่ย แต่ว่าก็สัญญากันว่าจะใช้ภายในชาตินี้แหละ <laughs> อันนี้ทำจริงปีกายนี่ซื้อกี่คันไม่รู้80 คันหลวงตาซื้อเนี่ย ซื้อบริจาคเนี่ยอย่างน้อยนะ เห็นไหม
ปีนี้หลวงตาตั้งเป้าไว้กี่คันครับเนี่ย
คิดว่าหมด8 คันนี้ก็จะเลิกซื้อแล้ว เพราะหลวงตาไม่เคยตั้งเป้าอะไรเลยไม่เคยมีวางแผนอะไรเลยไม่เคยมีเป้าหมายอะไรเลย
เนี่ยหลวงตาทาน ยานพาหนะแก่ชาวโลกแก่หน่วยงานองค์กรที่ทำประโยชน์เนี่ย ทีนี้พอหลวงตามีใครถวายยานพาหนะมาเนี่ยคนก็ทึ่งใจบอกโอ้หลวงตาทำไมได้รถได้ลามาก็หลวงตาทาน นะ
เห็นไหม
นี้โอ้โห ครับ
นะ หลวงตา ได้หมดหลวงตาไม่เคยห่วงรถนะ รถเจ้าอาวาสเนี่ยเข้าไปใช้ได้หมดเลยนะ จริง หลวงตาเนี่ยเคยนั่งเนี่ยยังชี้ให้เขาเห็นเลยหลวงตาเคยนั่งรถกระบะเนี่ยนั่งข้างหลังด้วยนะไม่มีหลังคานะ ครูบาอาจารย์นั่งหน้าหลวงตานอนอยู่กระบะข้างหลัง ฮะเอาผ้าห่มคลุมแล้วก็นอนมา ก็ไม่เห็นเป็นไร ฮะ ได้หมดถ้าสดชื่น ฮะ นะ
หลวงตา ที่เราเห็นข่าวอยู่บ่อยนะฮะผม20 ปี 30 ปีมาก็เห็นข่าวมาตลอดเลยฮะคนที่แบบมีเงินแสนเงินล้านแล้วก็ไปซุกไว้แล้วปลวกมันเอาไปกินหมดเงี้ยครับมันเป็นยังไงฮะมันเป็น
ก็ถือว่าเขาทานให้บวกก็ได้นี่ท่าน
การ ทานให้ปลวกเลยฮะ
จะไปคิดอะไรมากเงินคนอื่นแท้ๆยังไปยุ่งยากเขาอีกเอาเรื่องของตัวเองดีกว่า <laughs> ผมพยายามพูดถึงเรื่องของตัวเราเองนะครับผมถึงไม่พูดของคนอื่นเชื่อไหมว่าทำไมหลวงตาถึงพูดแต่เรื่องของหลวงตา เพราะหลวงตาไม่รู้จักคนอื่น ถ้าไปพูดของคนอื่นก็นินทาเขาสิ แล้วเราก็ไม่รู้จริงด้วยถ้าตัวเองเนี่ยเรารู้จริงว่าเราเป็นยังไง การรู้แจ้งจริงๆคือรู้จักตัวเองนะครับผมถึงพูดแต่เรื่องของผม นะ คนอื่นจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เราจะคาดคะเนคำนวณเราจริงไหมจะจริงไม่จริงเราก็ไม่ทราบเราเลยพูดเป็นกลางๆไว้ถ้าสำหรับเรื่องของคนอื่น นะ แต่สำหรับเรื่องของเราฟันธงได้เลย เหมือนหมอลักษณ์เนี่ยฟันธงเลยนะหมอลักษณ์อ่ะ นะเนี่ยผมพูดได้นะไงลักษณ์เนี่ย เพราะเป็น FC ผมก็ FC มันเหมือนกัน นะมันไม่ฟ้องผมหรอก จริงมันก็น่ารักวันนั้นไปกราบบอกผมเป็น FC หลวงตานะบอกว่ากูก็ FC มึงเหมือนกัน นะต่างคนต่าง FC กัน
เดี๋ยวนี้ หมอดู หมอเดาร่างทรงอะไรต่างๆเนี่ย หากินยากแล้วหลวงตา
ไม่ยากหรอก
เจอ FC เบียร์
โอ้ยมันจะไม่ยากอะไร
เจอบารมีเบียร์ของหมด
ไม่ คู่อย่าท่านอย่าไปพูดอย่างนั้นเลย ไม่ยากเลย นะเขาไม่ได้เชื่อไอเบียร์ทั้งหมดหรอก นะคนเกลียดมันก็มี คนไม่เชื่อมันก็มี ถ้าไอเบียร์ไม่มี power ที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นหรอกเพราะเขาเชื่อกันมาตั้งแต่ 2,000 ก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำไป ฮะไม่เห็นแก้หายสักทีขนาดพระพุทธเจ้ายังแก้ไม่ได้อะไม่หายหมดเลย ฮะจริงไหม โอ้ไปคิดอย่างนั้นโง่ๆแล้วเหมือนกับคนบอกว่าตอนนี้คนไม่ฟังพระไม่เข้าวัด ไปดูวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จนบอกเฮ้ยอย่าเข้ามามากนะ ฮะ ไม่จริงเลย จริงไหม ฮะ จะบอกให้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวนั้นละท่าน นะ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครทั้งนั้นแหละนะ เป็นสากลนะ จำไหม ผมก็มองว่าศาสนามันมากมายการเข็นต่างเนี่ยมันงดงามมาก <coughs> นะงดงามมากเพราะว่าคนจะเห็นเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ นะมันเป็นเรื่องจริงเป็นสัจธรรมนะ
ล่าสุดที่มีข่าวว่าสส รัฐหนึ่งของอเมริกาเนี่ยเสนอกฎหมายเข้าไปในสภาให้ เจริญ สติโดยแนวพุทธเนี่ยให้เป็นเรื่องของวาระแห่งชาติแล้วก็ได้รับการผ่านอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วก็น่าอนุโมทนาครับหลวงตาครับ
โอ้ตอนนี้ทางนั้นเขามาฝึกอานาปานเยอะ
ครับ
เพราะว่าเอามารักษาโรคด้วย
ใช่
อานาปานสติ เพราะว่าการ สมัยก่อนฤาษีก็ฝึกเนี่ยเขาฝึก ปานายามะเนี่ย ฝึกลมหายใจเนี่ย ใช่เขาฝึกเพื่อจะเอาออกซิเจนเข้า
ครับ
นะผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่ง นะเห็นไหมผมไม่ได้เศร้าหมองอย่างพระองค์นี้นะ เพราะผมฝึกอานาปาไง นี่ขนาดป่วยนะ ถ้าไม่ป่วยเนี่ยโอ้โหหล่อกว่านี้เยอะเลย นะ
แล้วเราฝึกวิชาสำเร็จนี้ถ่ายทอด ได้ไหมฮะถ่ายทอดผ่านพลังอะไรต่างๆได้ไหมหรือว่า
ได้ผมกำลังถ่ายทอดให้ท่านอยู่ไหม นะ จริงไหมผมกำลังถ่ายทอดให้ท่านอยู่เนี่ย ทำไมจะไม่ได้ปตาจาราสติเธอหายไปไหนบรรลุเป็นโสดาบันเลย
ครับ
นะ ฮะ จริงไหม
บางทีคำพูดประโยคเดียวคำเดียวกระตุกสติ
ใช
ค่รับ
ฮะจริงไหม เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ท่านอยู่ที่คนส่งคนรับด้วยฮะแต่ท่านได้ไหมล่ะ ฮะ ได้ เหมือนพระพุทธเจ้าถ่ายทอดให้พวกเรามา 2,000 กว่าปีนี่เห็นไหม เห็นไหมทำไมจะถ่ายทอดไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยนะ เฮ้ยมีคนดูไหมเนี่ยท่านถ้าไม่ดูจะเลิกกันแล้ว ฮะ เฮ้ยทำไมดูน้อยจังวันเนี้ยพระปีนเสามาด้วยแล้วเนี่ย กูไม่น่าให้เข้ากล้องกับกูเลย มา
1,100อยู่ครับตา
อ๋อ
มีคำถามอยู่ขอได้ไหมครับ
ได้
เรื่องการทานตั้งแต่ต้นนะครับ
เนี่ย
อานิสงส์ทานกับพระที่ได้ฌานสมาบัติกับพระอริยะนะครับ
สมาบัติเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นเป็นโลกุตตรธรรมหรือสมาบัติแบบโลกียะที่ท่านพูดว่าทานได้เปลี่ยนแปลงได้ไวเนี่ยคือพระอริยะพระอรหันต์ที่มีฌานสมาบัตินะ จะบอกให้มา ฌานที่เป็นโลกียะฌานอยู่เป็นปุถุชนอยู่ไปทานก็เหมือนกับทำแบบปุถุชนนี่แหละมันไม่ได้เกี่ยวกับฌานนะ ที่มันเกี่ยวกับฌานคือพระท่านเป็นพระอรหันต์ด้วยและเข้าสมาบัติด้วย อานิสงส์มันเลย ผสมผสานกันได้ไวมากกว่านะ จำไว้ นะเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดถึงทุกวันนี้มันไม่มีหรอก นะใส่ไปเธอบาทเผื่อฟุกนะ <laughs> กูต้องฟุกสักวันแล้ว <laughs> ได้ถึงพระอรหันต์เนาะ วันนี้ก็ขอสาธุการไว้ทำแค่นี้ก่อนเนาะสาธุ <laughs> เอ้ย